สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปอเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ปอก็อยู่ที่เดิมเลยค่ะ อยู่ที่บริษัทมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ค่ะนะคะ ปอเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้ปอจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกับ Xpander Cross นะคะ ติดอุปกรณ์ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ เจ้า Xpander Cross คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทค่ะ แล้ววันนี้ที่ปอพาทุกท่านชมอยู่ค่ะ เป็นสีเทาแกรไฟต์ค่ะ ซึ่งติดแต่งอุปกรณ์ชุดแต่งแบบจัดเต็มกันเลยค่ะ เดี๋ยวปอพาดูจากตัวนี้ก่อนนะคะ จะเป็นโลโก้ Xpander Cross สีโครเมียมนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะทำให้สีของโครเมียมนะคะ เข้ากันกับตัวคิ้วหนวดหน้านะคะ ซึ่งเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวสเกิร์ตสปอร์ตทรงไรเดอร์ค่ะ มีหูจับสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหรี่นะคะ จะเป็นแบบ Crystal Light LED ค่ะ จะให้ความสวยงามโดดเด่นนะคะ แม้ในยามขับกลางวันหรือกลางคืนค่ะ ล้อของ Xpander Cross คันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 ลาย two-tone แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสวยงามและดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเราติดในส่วนของเบ้ากันรอยโครเมียมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโครเมียมกันรอยแบบนี้ หรือจะเป็นแบบ Kevlar นะคะ หรือถ้าติดที่เป็นโครเมียมแบบนี้แล้ว ลูกค้าก็สามารถเลือกฝาถังน้ำมันแบบโครเมียมแบบนี้เพื่อให้เข้ากันได้เลยค่ะนะคะ แล้วเราก็ติดคิ้วกันสาดนะคะโลโก้ Xpander แบบนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟท้ายของเรานะคะ จะเป็นแบบสเปกตรัม LED นะคะ สวยงามนะคะ โดดเด่นนะคะ เวลาขับกลางคืนก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นะคะ ส่วนสเกิร์ตของเรานะคะ จะเป็นสเกิร์ตสปอร์ตไรเดอร์อย่างเหมือนด้านหน้านะคะ จะมีในส่วนของตัว คาดแดงแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตดูเท่มากเลยค่ะ แล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ 2 จุดแบบนี้นะคะ ช่วยให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาถอยจอดนะคะ เพราะว่าจะมีกล้องด้านหลังอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวปอเปิดให้ดูข้างในกันดีกว่าเนาะ ตัวนี้นะคะ ประตูท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาลูกค้าจะใช้งานก็ง่ายค่ะ เพียงกดปุ่มเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันด้านหลังกันนะคะ Xpander Cross นะคะจะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าเบาะของเราเนี่ยจะดีตรงที่ว่าสามารถปรับพับได้หลายแบบนะคะ พับเรียบก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าเนี่ย บรรทุกคนไม่ถึง 7 ที่นั่งก็สามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ บรรจุของได้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ต่อไปปอจะพาทุกท่านนะคะ มาชมภายในห้องโดยสารกันนะคะ มาดูกันค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นตอนนี้นะคะปอก็จะมีแถมนี้ด้วยค่ะ เป็นจอกลางนะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ รองรับ USB แล้วก็สาย HDMI ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งจอตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับจอข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังค่ะ ห้องโดยสารก็จะมีแอร์แยกแบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับ นะคะ control แยกได้ต่างหากจากด้านหน้าเลยนะคะ เย็นสบายมากเลย ค่ะ แล้วก็ในส่วนของจอตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นจอด้านหน้านะคะ ที่จะลิงก์กับจอตรงกลางนะคะ ซึ่งจะควบคุมจากจอด้านหน้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ สามารถเข้า Google หรือ YouTube นะคะ ผ่านตัวแอปนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว USB Fast Charge ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรายการของแถมให้ด้วยค่ะ และส่วนแอร์นะคะก็จะเป็นควบคุมปรับระดับได้หลายแบบเลยนะคะ มีฮีเตอร์ด้วยนะคะ ถ้าหน้าหนาวก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ส่วนเรามีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ สามารถควบคุมจากตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีปุ่มรับสายวางสาย แล้วก็พร้อมระบบรับคำสั่งเสียงด้วยค่ะ ด้านขวานะคะก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะคะ เป็น Cruise Control ค่ะ ช่วยให้เราเดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้ แล้ววันนี้นะคะปอก็ได้พาทุกท่านนะคะ ดูรีวิวเจ้า Xpander Cross แต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ของแถมชุดใหญ่แบบนี้ไปแล้วเรียบร้อย แล้วถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นนี้ หรืออยากจะดูรถรุ่นอื่นนะคะ แต่งแบบอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ หรือว่าติดต่อปอมาทางช่องทาง ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ปอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ